สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับวันนี้พาทุกท่านมาที่อุบลราชธานีเลยนะครับผมบ้านน้ำเที่ยงครับตำบลห้วยขยูงครับอำเภอวารินชำราบครับอุบลราชธานีครับท่านผู้ชม บ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมหน้ากว้าง 12 เมตร 50ครับลึก 10 เมตรครับท่านผู้ชมครับพื้นที่ประมาณ 118 ตารางเมตรครับท่านผู้ชมครับตอนนั้นก็ประมาณเริ่มต้น 1,550,000 บาทครับผมท่านผู้ชมท่านใดสนใจบ้านหลังนี้ครับโทรหาผมได้ครับ 063-7899666 ครับผม 063-7899666 ครับผมมองว่าบ้านหลังนี้อีกหนึ่งบ้านที่ราคาคุ้มมากๆเลยครับผมมีที่นั่งให้แบบนี้ด้วยครับท่านผู้ชมมีม้านั่งมีระเบียงตรงนี้ครับกว้าง 2 เมตรเลยนะครับกว้างมากนะครับบันไดเขาจะกว้างแล้วก็มีระเบียง2ฝั่งครับฝั่งซ้ายมือของผมนู่นครับอีกฝั่งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ3ห้องนอนครับ2ห้องน้ำครับ1ห้องครัวที่สำคัญครับ ระเบียงด้านหน้ากว้างแบบนี้ครับโถงรับแขกกว้างมากครับเข้าไปดูกันเลยครับ โถงรับแขกครับผู้ชมครับ กว้าง3เมตร50คูณ9เมตรเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับมาถึงว่าฝ้า2ชั้นแบบนี้ครับห้องจะแบบเหมือนฮอลคำว่าฮอลคือแบบว่าโถงกว้างๆครับเป็นภาษา อังกฤษนะครับแบบนี้คือเวลาขึ้นบ้านใหม่ครับพระนั่งได้เต็มนี่เลยครับผม 3.5 คูณ 9 เมตรครับท่านผู้ชมครับท่านใดว่าคุ้มพิมพ์คุ้มให้ผมหน่อยครับหรือว่าท่านใดสนใจครับโทรหาผมบอกอย่างที่บอกครับ 063-7899666 ครับผมหรือทัก Facebook ศรีสะเกษสร้างบ้านได้เลยครับ จากห้องรับแขกแบบนี้ท่านผู้ชมครับเราขยับมาที่ห้องนี้เลยครับผม เป็นห้องนอนใน ที่มีระเบียงในตัวนะครับผม ห้องนี้ก็กว้าง3.50 เมตรเช่นกันนะครับ นี่ครับที่สำคัญห้องนี้จะมีระเบียงด้านหน้าให้ด้วยนะครับ ระเบียงกว้าง1 เมตรครับท่านผู้ชม สามารถเปิดออกมารับลมชมวิวได้สบายมากครับ สีครับอันนี้เป็นสีเบเยคูครับสีออกฟ้าๆนี้ก็ออกหวานละมุนดีมากครับ ที่สำคัญครับห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวครับท่านผู้ชมแวะดูห้องน้ำห้องนี้กันครับ สำหรับศรีสะเกษสร้างบ้านครับห้องน้ำของเราคือเรียบหรูห้องจะหรูมากๆนะครับความกว้างก็3.50 เมตรครับท่านผู้ชมออกแบบให้มีห้องเก็บของด้านใต้เคาน์เตอร์ด้วยนะครับผม แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้เรียบร้อยแล้วครับ ห้องน้ำห้องนี้ครับออกแบบโดยโฮมวันศรีสะเกษครับท่านใดอยากเข้าออกแบบให้นะครับไปซื้อกระเบื้องที่นั่นครับเขามีบริการออกแบบฟรีครับผม ขยับไปที่ห้องนอนที่2กันครับผม ความกว้างก็3.50 เมตรนะครับท่านผู้ชมสังเกตครับความสูงจากพื้นถึงฝ้าของเราเขาจะสูงมากครับสไตล์ศรีสะเกษคือต้องสูงโล่งโปร่งสบายคือคอนเซปต์ของเราครับผมเราไม่ได้กลัวเปลืองของครับแต่ว่าเราอยากให้บ้านออกมาค่อนข้างจะโล่งดูแล้วไม่อึดอัดครับ เราสร้างบ้านทุกหลังเหมือนสร้างบ้านเราเองนะครับ ขยับมาครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับผมห้องน้ำรวมความกว้าง2 เมตรนะครับท่านผู้ชม เราออกแบบให้มีที่วางของด้วยนะครับ การส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยครับอันนี้ก็ออกแบบโดยโฮมวันศรีสะเกษครับท่านผู้ชมครับกระเบื้องก็จากโฮมวันศรีสะเกษครับวัสดุหลักของเราพวกหลังคาพวกสีต่างๆก็จากโฮมวันศรีสะเกษนะครับผม ขยับมาส่วนกลางบ้านครับก็จะเป็นครัวนะครับผม เป็นครัวรูปตัว L นะครับอันนี้ลูกค้าขอเพิ่ม ให้เราติดตั้งนี้ให้นะครับลูกค้าซื้อของมาเองครับเป็นเตาและที่ดูดควันนะครับของเราก็จะมี ในส่วนของอ่างล้างมือเอาขอไปครับอ่างล้างจานให้นะครับสังเกตครับ หน้าต่างหลังบ้านยกขึ้นค่อนข้างจะสูงนะครับผม สีบ้านหลังนี้ภายในเป็นสีเทาสีเบเยอร์นะครับท่านผู้ชมท่านใดอยากได้สีเบอร์นี้คือเบอร์ 138-2 ครับสีฟ้าๆภายในนี้นะครับไปที่ช็อปเบเยอร์แล้วบอกว่าเป็นสีเบอร์ 138-2 ใช้สีฟ้าๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วสำหรับ ตรงห้องครัวนี้ครับสามารถเดินไปทะลุด้านหลังนะครับหลังบ้านส่วนนี้เขาจะเป็นบ้านเก่าของลูกค้านะครับเชื่อมต่อกันได้แบบนี้เลยครับ ขยับมาที่ห้องนอนที่3ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับห้องนอนที่3 3 เมตร 50เช่นกันนะครับผม นี่ครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ1ห้องรับแขกแล้วก็1ห้องครัวครับแถม2ระเบียงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับท่านใดครับที่อยากได้สีครับสีอันนี้คือเป็นสีเบเยอร์คูครับแวะที่ช็อปเบเยอร์คูทั่วประเทศหรือว่าใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับผมอย่างสีภายนอก สี เทาๆนั่นนะครับผมจะเป็นเบอร์8289นะครับผมแล้วก็ส่วนตัวสีเทาเข้มๆนั้นนะครับผมก็จะเป็นเบอร์8303ครับส่วนสีออกฟ้าอมเทาภายในนะครับก็จะเป็นเบอร์138-2อย่างที่บอกครับท่านใดสนใจแวะที่ช็อปเบเยอร์ทั่วประเทศได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้กว้าง12 เมตร 50ครับลึกประมาณ10 เมตรครับท่านผู้ชมอย่างที่บอกครับงบประมาณตอนนั้นเริ่มต้นที่ 1,550,000 บาทครับท่านใดสนใจบ้านหลังนี้ครับโทรหาผมได้ครับ 063-7899666 ครับผม 063-7899666 แล้วก็ท่านใดอยากสร้างบ้านหลังนี้นะครับผมแนะนำว่าที่ดินของท่านนะครับผมควรมีหน้ากว้างประมาณ สัก17-18 เมตรนะครับจะพอดีนะครับความลึกก็ประมาณสัก20 เมตรจะสวยนะครับผมแล้วก็ งบประมาณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับตาม ระยะทางของพื้นที่ทำงานนะครับท่านใดสนใจก็โทรหาเราได้ครับคลิปนี้ขอบคุณนะครับโฮมศรีสะเกษครับเบสีเบเยอร์นะครับผมแล้วก็ศรีสะเกษสร้างบ้านครับสนใจโทรหาเราได้ครับ 063-7899666 063-7899666 หรือว่าทัก Facebook ศรีสะเกษสร้างบ้านแอดเพื่อนมาหากันได้นะครับผมครับผมที่นี่คืออำเภอวารินชำราบครับอุบลราชธานีครับที่อุบลราชธานีเราก็รับสร้างเหมือนกันนะครับท่านใดที่อุบลราชธานีโทรหาเราได้ครับอย่างเบอร์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมคลิปนี้ ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ